กลับบ้านเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดกับข้าวกินเนาะจ้ะ ให้ดูบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศ เจตนาไปซื้อกับข้าวนิดหน่อยจ้ะ กลับบ้านกัน สุดสัปดาห์ สุดสัปดาห์มื้อนี้ก็วันเสาร์แล้วล่ะวะ <laughs> เห็นไหม เห็นรถเยอะแยะเลย ซื้อกับข้าวกับน้ำ มาชงมาช็อปพี่น้องเอ้ย ฉันว่าของแพง คนก็ยัง <laughs> ต้องกินต้องใช้เนาะ ไปพี่น้องเฮา โอ้ย ลูกค้าเพิ่นอันเบื่อประเทศเจ้าของพี่น้อง นี่เพิ่นเบื่ออันประเทศเพิ่นนี่ล่ะ เยอรมันนี่ล่ะ เพิ่นมานวด 90 เพิ่นว่าฉันถูกลอต รางวัลที่ 1 คือบ้านเฮานะ ฉันสิไปอยู่ประเทศที่มันร้อนๆ ร้อนๆ เว้าแล้วก็คือสิอยากได้เมียไทยหั่นล่ะ แต่อันเธอซอยเป็นอันคนแปลให้ฉันแหน่ เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย เธอสิไปหาจั่งใดล่ะ เธอต้องไปหาความฮักซะก่อน เอ้ย ก็ดีล่ะ เพิ่นว่า แนวใดล่ะกูสิพ้อ เพิ่นว่า โอ้ย ฝันก่อน เดี๋ยวฉันไปฝันก่อน เพิ่นว่า หาเที่ยกูถูกลอตโต้รางวัลที่ 1 เพิ่นว่า โอ้ย <laughs> คิดเบิ่งติ ซุมื้อนะ แต่ละประเทศมันบ่แม่นอันนี้เด้พี่น้อง มันคือกันเบิดหั้นน่ะ แต่ว่าลาวอยากอาจสิแบบว่า มันมืดหั้นน่ะ บ่มักอากาศ ลาวก็สิบ่มักอากาศ มันหนาว มันมืด ตื่นขึ้นมาก็ไปเฮ็ดงาน พอเลิกงานมันก็มืดพอดี ลาวว่ากลับบ้านแล้วก็เบิดอารมณ์ สิไปหม่องนั้นหม่องนี้ เพราะว่ามันมืดแล้วนะ เฮ็ดงานก็เหนื่อยแล้วเนาะพี่น้อง คันอยู่บ้านเฮา มันก็ยังเห็นแสงดงแสงแดด มันก็เฮ็ดให้คนยิ้มแย้มแจ่มใส โอ้ย นี่คือความอันฝรั่งเพิ่นเว้า ความเบื่อ เพิ่นอายุเท่าใด บ่ทันได้เกษียณ บ่ทันได้เกษียณ ยังอยู่ใน ยังเป็นรุ่นน้อง รุ่นน้องป้าอยู่นะ บ่ทันได้เกษียณ เฮ็ดเบิ่งติพี่น้อง มันทั่วโลกอะ ตอนนี้นะ มันอยู่แบบ ไอ้ในเรื่องของเรื่องอะนะ มันเจอแบบนี้ แต่ว่าบ้านเฮามันยังมีดงมีแดดนะพี่น้อง อยู่นี่ฉันว่า เป็นจั่งซี้แล้วก็อยู่บ้านไผบ้านมัน ก็เลยสิเกิดความแบบเจ็บไข้ได้ป่วยเด้อ จิตใจนั่นแหล้ว ก็สิเป็นประมาณนั้นล่ะ แล้วก็ต้องฟังลาวเวลาลาวเว้า <laughs> โอ้ย ถามสิไปหม่องใด นั่งอันเครื่องบินโดนบ่ หยังบ่ โอ้ย พอได้จั่งซี้แล้วพี่น้อง เฮ็ดงานน่ะ ได้มานั่งเว้าเรื่องอันนั้นอันนี้ บางครั้งก็คล้ายปรับทุกข์แหน่ เว้ากันแหน่ อันนั้นแหน่ เอาเว้าให้ฟัง มีมากมายหลายอย่าง <laughs> มื้อนี้ก็มีเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยเพิ่นเรียนสตูเดียนนะ เพิ่นบ่เคยมานวดหรอก เพิ่นก็ฮ่วมแต่มาเรียน มาเยอรมันนี่ได้ 9 เดือนพี่น้อง เพิ่นเว้าภาษาบ่ทันได้เก่ง แต่ว่าป้าว่าลาวเก่งนะ ลาวโทรมาหาป้า เฮ็ดนัดเฮ็ดหยังได้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ถามลาว เธออยู่ไส เพิ่นบอกว่าฉันอยู่จาก มาจากร้านเธอกับหม่องที่ฉันอยู่ประมาณนั้นน่ะ 15 นาที เพิ่นว่าบ่ไกล <laughs> มื้อนี้เว้าเรื่องแขกให้ฟังพี่น้อง มีทุกมื้อล่ะซั่นป้าสิว่ามันก็ดีอยู่เด้ ทีนี้เพิ่นก็สิสงสัยเนาะ เฮาก็เลย เฮ้ มันสิมาแนวใดน้อ เด็กน้อยผู้นี้เนาะ ก็เลยถาม เธอมาเฮ็ดอิหยังอยู่ดอยช์แลนด์ เพราะว่าเมืองนี่มันเป็นเมืองสตูเดียนอยู่แล้วเนาะ ป้าก็เลยถาม เธอมาสตูเดียน เพิ่นเว้าเองหั่นล่ะ ฉันมาสตูเดียน ว่าซั่น เอ้า จักปีละจั่งสิแล้ว ปีหนึ่ง ว่าซั่นว่า ปีหน้าก็หางานอยู่นี่เฮ็ด ฉันบ่ทันได้เฮ็ดงานเลย ว่าซั่นว่า เอ้ย ก็เรียนจบก็หางานเฮ็ด เพิ่นว่าฉันก็มีความหวังแนวนั้นล่ะ ประมาณนั้นน่ะ เพิ่นเว้า ก็มีเด็กน้อยผู้หญิงเมื่อวานคือกัน สตูเดียนมานวด สิเป็นคนต่างชาติเบิดล่ะพี่น้อง แถวบ้านเฮาอะ แถว สิเป็นคนจีน หรือว่าสิเป็น ส่วนป้าว่าน่าสิเป็นคนจีน ปวดไหล่ เรียนหลาย อีก 2 ปีจบ เพิ่นว่า หาเรียน โอ้ย เพิ่นหัวเราะคิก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  <laughs> บางเที่ยเว้ามันก็ได้เห็นบ่พี่น้อง มันก็ได้ฮู้จักคนมากมาย ก็นวดให้ลาวแบบว่าให้สมกับที่เขาเรียนสตูเดียนเนาะจ้ะเนาะ เขาบ่ได้มีเงินหลาย ที่เขามานวดนี่แสดงว่ามันปวดหลาย <laughs> คลายเครียด เพราะว่าอากาศอยู่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย คล้ายๆกับนวดไปนำ รักษาจิตรักษาใจกันไปนำ เพราะว่าอากาศมันเฮ็ดให้คนเจ็บไข้ได้ป่วยทางจิตใจ แล้วก็มาเกิดจั่งซี้นำแหน่ วับวับวับแวบกันนี่ ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ็ดให้ชีวิตเครียดขึ้นมาอีก เพิ่มความกังวล ความเครียดมาอีก ก็เลยเฮ็ดให้บ่สำบายตัวเนาะ อยากแบบว่าอะไรบางอย่างก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกสบายตัว อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยมาหาหม่องคลาย ผ่อนคลายเนาะ คลายเส้น คลายกังวลอิหยังก็แล้วแต่พี่น้อง โอ้ย ก็ดีใจ บ่มีหยังดอก ป้ามาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเห็นบ่ ประเทศไทยเฮาก็ยังดี เพราะว่ามันเห็นแสงดงแสงแดดพี่น้อง มันยิ้มแย้มแจ่มใส อยู่นี่มันบ่มีแสงแดด มันเฮ็ดให้คนหน้าบูดหน้าบึ้งคืออากาศล่ะพี่น้อง จังใดป้าก็สิกลับบ้านละเด้อมื้อนี้ กลับบ้านก่อนนะจ๊ะเนาะไปเฮ็ดกับข้าว มื้อนี้พ่อใหญ่มาก็สิได้หนักกับข้าวโอ้ย ไปพี่น้องเฮา ป้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆบางเที่ยก็คำขอบคุณนี่ล่ะมันดีกว่าอย่างอื่นพี่น้องจักสิแนวใด ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณ ร้อยครั้งพันครั้งเนาะจ๊ะเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันจังใดป้าก็บ๊ายบายเด้อจ้า กลับบ้านเนาะจ๊ะเนาะ มื้ออื่นว่ากันใหม่ มาฮอดก็มาอุ่นอาหารฝรั่งพี่น้อง เห็นบ่ เขาปรุงมาแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้ลูก มันลูกกะหล่ำหน่อยๆ <laughs> เห็นไหม อันนี้ป้าไม่ค่อยได้ซื้อมาเท่าไหร่นะไอ้ลูกกะหล่ำเล็กๆนี่เขาเอิ้นหยังบ่ ภาษาฝรั่ง นี่แครอท อันนี้คือเครื่องปรุงเขานะ ทำเป็นแท่งแท่ง มันละลายมันก็เป็นเครื่องปรุงพี่น้อง หอม หอมพวกเนยหอมพวกนี่ล่ะนี่ ก็ใส่กระเทียมด้วยนะนี่ หอมพี่น้องหอม รอแป๊บนึงอุ่นให้ลูกอ่ะเพิ่นสิกินนะลูกชาย อันนี้น่ากิน อันใหญ่พี่น้องโอ้ โรยเกลือซะเยอะเลย ไว้อันนี้ใหญ่ โรยเกลือเรียบร้อยเรียบร้อย ซิมเบิงพี่น้องซิมว้าวชิมมันใหญ่ด้วย ครับ ฝรั่งเขาจะกินปลาอัดแท่งเลยพี่น้อง ปลาเนี่ย <coughs> มาทอด กินกับมันฝรั่งทอดก็ได้อย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหม อาหารฝรั่งอาหารฝรั่ง ว้ายแต่แสบนะจ๊ะเนาะเห็นไหมกินไหมอันนี้ป้าแอบใส่ผักนะถ้าเขาไม่ชอบเขาให้เขาเอาออกเพราะ ไม่ชอบจะกินผักกันป้าก็ต้องแอบใส่อย่างเงี้ยนะ อันนั้นรอปลา เห็นไหม สองเมนูเลยแล้วพี่น้อง ป้ากลัวเขาจะไม่อิ่มเห็นปะ ว้ายแซ่บหลาย วันนี้ก็น่าอร่อยปลาอันนี้คือปลา อัดแท่งพี่น้องโอ้ยแซ่บหลาย สองหนุ่ม เลิศหรูอลังการ เสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเด้อจ้าเด้อมาจ้า แซ่บๆบ่แม่นแซ่บเด้นี่อร่อยนะจ๊ะนะจ๊ะสลัดพี่น้องอันนี้ปลาอันนี้หมูนะจ๊ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ป้าพรนำเด้อจ้า โอเค